สวัสดีครับจากร้านธนวัฒน์วอเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรครับผมวันนี้นะครับมีโอกาสเข้ามาติดตั้งถังกรองน้ำนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นถังไฟเบอร์นะครับเป็นการบำบัดน้ำนะครับทำให้น้ำใสดักตะกอนต่างๆ ดักสนิมนะครับด้วยนะครับเป็นถังไฟเบอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับสูง 54 นิ้วสารกรองอยู่ 40 ลิตรนะครับตัวนี้จะมีสารกรองคาร์บอนแมงกานีสแอนทราไซต์นะครับคุณสมบัติของเขาก็อย่างที่บอกกล่าวไปนะครับนะฮะดูคุณภาพของน้ำนะครับ นะใสมากเลยนะครับแล้วก็เรามีแถมให้ลูกค้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟถังฟิลเตอร์นะครับขนาด 10 นิ้วนะคะ5ไมครอนนะครับตัวนี้จะเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าว่าน้ำที่จะเข้าถังพักน้ำ 1,000 ลิตรตัวนี้จะมีคุณภาพดีมากน้อยขนาดไหน เช่นเดิมครับเรามี ตัวก๊อกน้ำ test ไว้ให้ด้วยให้ลูกค้าได้ test น้ำขนาดแบบนี้ครับว่าใสมากน้อยขนาดไหนเห็นไหมฮะคุณภาพของน้ำค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับผมแล้วก็จะมีถัง1,000 ลิตรนะครับอันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับถัง1,000 ลิตร แล้วก็ปั๊มน้ำฮิตาชินะครับ ขนาด 150 วัตต์นะครับกำลังค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีนะครับดันเข้าบ้านขนาด หนึ่งชั้นนะครับนะตัวปั๊มเนี่ยเขาจะ รับประกันนะครับคุณภาพของมอเตอร์ดีมากๆเลยครับ10 ปีนะครับตัว body เนี่ย1ปีนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้น้ำที่มีคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับนะเป็นการบำบัดน้ำตรงมีตะกอนต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะบำบัดน้ำให้ใสได้นะครับบ้านใหม่ๆสวยๆเนี่ยถ้าไม่ได้รับการบำบัดนะครับก็จะไปตกอยู่ที่ในบ้านนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ 0885785389 จากร้านธนวัฒน์วอเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีครับ